อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
จอร์เจียครั้งแรก
ครั้งแรกจอร์เจีย
Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid.
ตอนนี้นะครับก็คือเกิดปัญหาคือรถติดหล่มนะครับ คือเมื่อกี้เรา สภาพคือรถติดหล่มนะครับ แล้วก็ติดโคลนไม่สามารถขึ้นได้นะครับ คราวนี้เรา สมาชิกนะอาร์ตกับไข่มุกก็ไปตามชาวบ้านมาด้วยภาษามือนะครับ แล้วก็เขามาเนี่ยคือเราก็เอาหินเอาไม้อะไรยัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เออ
แต่คือตอนเราเหยียบอะมันจะไม่มีแรงส่งขึ้น
อ่า
เหมือนพอมันลื่นปุ๊บอะมันก็กลายเป็นตัด
ใช่
เหมือนตัดให้อะนะ ตามระบบน่าจะเป็น safety ของรถนะครับ คราวนี้มาดูกันครับ สิ่งที่เขาทำก็คือ นี่เลยเจ้าสิ่งนี้ครับ
รถ
เจ้าสิ่งนี้เลย คือเขามาหมุนจากไอ S2 เนี่ยน่าจะเป็น 4 wheel นะ คือมันมีแรงส่งขึ้นปึ๊บ แล้วก็ ไปได้เลย
มาอย่างเท่มาปุ๊บขายปุ๊บเหยียบเหยียบเหยียบไปเลย
ฉะนั้น ถ้าสมมุติเพื่อนๆเหมือนเอารถ 4 wheel แล้วติดหล่มนะครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าพวกเราไม่มีใครรู้เลยนะครับ ในไทยก็ไม่มีไหมไม่มีนะ โอเคนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้ ส่วนตอนนี้ที่เรามาก็คือ หิมะนะครับหิมะ อาจจะดูเหมือนผมใส่เสื้อแบบน้อยมากแต่แบบ หิมะนะครับ แสบมือไปหมดเลยครับ
ยกหิน
นี่ครับสภาพครับ ใครเขาจะให้เข้าโรงแรมก็ไม่รู้หรือเปล่าครับ
รถสวน
ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับ <laughs> ก็ตื่นเต้นจนได้นะครับ ตอนนี้หิมะที่เมืองนี้คือตกหนักมากครับ ตอนนี้ไม่ใช่ไม่หนาวนะครับ ที่ใส่เสื้อตัวเดียวไม่ใช่ไม่หนาว อุณหภูมิตอนนี้น่าจะ-3นะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวไปเล่นสกีท่ามกลางหิมะกันนะครับ ก็ตอนนี้ แน่นอนครับ พอมาถึงเมืองนี้ สิ่งที่เราติดใจอยู่ก็คือคืนแรกก็คือมาม่าไส้กรอกนะครับ ที่นี่โอเคเลย
อื
ส่วนไก่ที่นี่โอเคนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็รสชาติบ้านเขานะ กินหลายๆวันก็เบื่อนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วนะครับ เราก็มาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มจะจริงจังกันแล้วนะครับเราจะมี
จริงจังแล้วอ่ะ
มาม่ากุ้งนะครับ แล้วก็แฮมนะครับ
60 บาทเอง
นี่60 บาท
อ่า
นี่นะครับไส้กรอกของเขาเนี่ยเขาจะบอกไว้แล้วว่ามันผสมอะไรบ้างนะครับ เนี่ยตรงนี้เลย
Okay.
หมูกับเนื้อนะ หมูกับเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปนะครับ1อัน อันนี้อะไรบ้างครับ
มีไก่ครับแล้วก็มาม่าแล้วก็ไข่
เราจะกลับไปที่พักเดิมของเรานะครับเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับ
แล้วก็มีผัก
มีเตาอบ มีเวฟนะครับ เอ้ย มีเวฟ มีกระทะนะครับ คุณอาร์ตพร้อมไหมครับวันนี้
มาม่าเราไม่ได้เยอะไปใช่ไหม
พร้อมครับเดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวเราไป ลุยหิมะกันต่อ
ลุยหิมะกันต่อครับไป
มาม่าเราไม่ได้เยอะไปเกินเนาะ
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะ
ไม่เยอะสองวัน
อันนี้ 3 มื้อ
เออสามมื้อ
กะหล่ำ10 กว่าบาท
กะหล่ำหัวนี้10 กว่าบาทนะครับ
ในแบบ
กี่บาทไทย
15 บาท
อ๋อ
ประมาณ15 บาทไทย โอ้
แล้วแฮมอ่ะ แฮมก็ต้องหั่นนะ
หั่นเนาะ เดี๋ยวมันจะเละ
เป็นชิ้นอย่างนี้เดี๋ยว
หั่นครึ่งเหรอ
หั่นสักครึ่งซี่ไหม
เดี๋ยวน้ำมาใช้น้ำร้อนนะมันต้องเดือดอะไร
ตอนนี้เราเดือดกว่าน้ำอีก
นี่คือกันเลยหม่าล่า
เป็นไงรสชาติ
เครื่องเทศเขาอ่ะได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
คุณอาร์ต
เผ็ดอยู่นะเผ็ดอยู่
มันออกแบบ
สไปซี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
นั่นแหละ
บาร์บีคิว
กินกับมาม่าแบบ เดี๋ยวนี้ยังมีอีก
นี่ดูเลยร้อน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 ดูควันออกจากไก่
ดี ดีมาก
Okay.
อืม
ไม่ใช่เต็มปากนะครับร้อนตอนนี้
อืม จำด้วยมาม่าต้มของเรา
อืม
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 ร้อนอ่ะ <laughs> อืมร้อน
ไปและเรา รสชาติไม่เหมือนบ้านเลย
อืมร้อนใหญ่ดิ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ ไปทัวร์ลานสกีนะครับแต่ทัวร์วันนี้จะเป็น ถ่ายรูปนะครับ ซึ่งจะขึ้นไป ยอดสูงสุดนะครับซึ่งวันนี้ หิมะตกหนักมากนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนลานสกีเมือง
ดาลี่
กูดาอูลี่นะครับประเทศ
จอร์เจีย
จอร์เจีย
ณตอนนี้จอร์เจียไม่จอแจนะครับนี่
เย
แล้วก็อยู่ในวันที่หิมะตกนะครับนี่
้ หิมะตกหนักมาก
ว้าวหิมะตกหนักมากครับ เร็ว
โอ้โห
เร็ว
ว้าย
เร็ว
เร็ว
ตอนนี้นะครับเราก็มาเล่นสกีอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นวันที่หิมะตกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผู้คนน้อยมากนะครับดูเลย คือหิมะลงจนแบบเป็นหมอกขาวไปทั่วบริเวณเลยนะครับ มองไปทางไหนก็ขาวนะครับ แล้วก็เป็นวันที่คนเล่นสกีน้อยมากๆเลยนะครับวันนี้คือเขาถึงบอกว่า ลานสกีที่จอร์เจียดีนะครับก็เพราะอย่างนี้แหละผมว่าคือดีจริงครับมันไม่พลุกพล่านแล้วก็ผู้คนมาเล่นไม่เยอะมากครับเหมาะสำหรับที่จะฝึกฝนหรือจะเพิ่มเติมมันจะฟินขนาดไหนครับรอชมกันได้เลยทุกคน เอาละครับทุกคนเราก็ลงจากลิฟต์มาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ เริ่มแล้วนะครับ Sorry.
เพื่อนๆดูครับหิมะตกเยอะขนาดไหนดูเลยนะครับเนี่ย แค่ขนาดรอนะครับแค่ขนาดรอขึ้น นี่นะครับคือมันสุดยอดมากๆครับทุกคน ทุกคนต้องลองครับ มาเล่นสกีในวันที่หิมะตกผมแม่งโคตรฟินจริงๆครับ ที่โรงแรมแห่งนี้นะครับนอกเหนือจากจะดูแล หลายๆอย่างแล้วนะครับ ก็มีการแบบเก็บ สกีได้นะครับ นี่ครับมีที่เก็บสกีให้ด้วย ไม่เคยรู้อะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ตอนนี้เราอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ MV นะครับ
เดี๋ยวขอโยนหิมะหน่อย
คืนสุดท้ายแล้วกันคืนสุดท้าย
ที่ทำเอง
ที่เราทำเองนะครับ ลุย จะกินกับไวน์นะครับซึ่งไวน์เนี่ยขวดละ15มั้ง
อืม
14นะ14เกลนะครับ
เฮ้ยว่าจะเอาอะไรเมื่อกี้
นี่
อืม อันนี้มาหยอดตาใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห จะ
นิดเดียวเอง
นี่ก็หอมทอดนะครับ นี่เป็นชีสเบอร์เกอร์นะครับ
อืม อืมเพื่ออะไร
สวัสดีครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็มีเพื่อนเพื่อนสมาชิกแบบที่ นัดกันนะครับในเพจ The Thailand Ski นะครับเหมือนแบบเป็นการนัดกันมาเล่นสกีในประเทศต่างๆนะครับก็คือแบบดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพวกพี่ๆ <laughs> หรือผมเองจะรอดจากตรงนี้ได้ไหมนะครับ
Okay.
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ซึ่งเรานั่งคือด้านบนเนี่ยมันก็ยังมี top ขึ้นไปอีกนะ แต่ผมว่าผมไม่น่าจะไหวนะครับ ซึ่งบรรยากาศด้านบนเนี่ยก็มีร้านกาแฟเนาะ ไม่ใช่เป็นร้านอาหารนะ เป็นร้านอาหาร นี่ครับ เป็นร้านอาหารด้านบนนี้ สุดยอดมากนะครับ แล้ววิวครับดูเลย วิวแบบ อลังการล้านแปดมากครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงพร้อมกับ โน้ตนะครับ นี่
สวัสดีครับ จะไม่กล้าถ่าย
<laughs> จะรอดหรือจะร่วงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ ด้านบนก็ยังมี top ขึ้นมาอีกนะครับ แต่สุดยอดมากๆเลย มันกว้างสุดลูกหูลูกตาครับเนี่ยกระเช้ามันมีทุกด้านเลยครับ ครับไป อันนี้คุณโน้ตนะครับที่คอย <laughs> ถ่ายให้เราตลอดทางนะครับ
สนุกสนานมากครับ
สุดยอดครับ โค้กวัน คือทุกอย่างดีหมดเลย ที่นี่ครับ ถูกค่าเช่าถูกนะ คุ้มจริงๆครับครั้งนี้ ด้านบนนี้ก็มีร้านอาหารนะครับ ที่มีพิซซ่ามีเบียร์นะครับ อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
จอร์เจียครั้งแรก
ครั้งแรกจอร์เจีย
First time จอร์เจียครับผม
ทุกคนเลยครับ
ดีงามมากบอกเลย
First time จอร์เจียกันหมดเลยนะครับ นี่บรรยากาศ
1 2 3กอดกันหน่อยครับกอดกันหน่อยนะ
<laughs>
พี่อยู่มา10 ปี
โอเคเลยนะ
เฮ้ยใช้ได้เลย
อ่า
ไม่ต้องใช้จอบไม่ต้องอะไรเลย
นี่ครับ
สุดยอด
มื้อนี้ของเราครับ บนภูเขาอะไรไม่รู้ กูดอรี่สกีรีสอร์ทนะครับ ชั้นบนนะ
อันนี้ไม่ใช่มื้อนี้ snack
<laughs> snack
snack
อ่ะ นี่ครับพิซซ่าเรา
ใช้ได้เลย
อร่อยกว่าร้านข้างล่าง จริงๆนี่เรื่องจริงอ่ะ
คนออเดอร์ไปสองชิ้น
<laughs>
โอ้กินข้าวกลางหิมะตก
โคตรฟินเลย
กำลังจะบอกเลย
ได้อะขึ้นได้
แต่ลงมาได้ไหมไม่รู้
<laughs> คือตอนเนี้ย
ขึ้นได้
ทุกคนบิวให้ไปที่สูงสุดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า
ขึ้นได้แน่นอนทุกคนขึ้นได้ครับ
ครับขึ้นได้
ได้ไหมไม่รู้
ลงได้ไงนั่งกระเช้าลง <laughs> รอบสุดท้ายด้วยเพราะว่ากอนโดล่าจะปิด อันนี้เป็นขากลับรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับกำลังจะไปสนามบินนะครับฉะนั้น <sighs> หิมะตกหนักมากนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ดูไว้แล้วกันนะครับสภาพ ตอนขากลับคือหมอกก็จะจัดมากๆเลยมองแทบจะไม่เห็นทางนะครับ